สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่ติดตามชม ช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ อุณหภูมิลด ลงอย่างมากเลยครับ ผ่านมาถึงวันนี้วันพฤหัสบดีหลังจากฝนตก สี่วัน ทุเรียนเนี่ย ยอด พุ่งขึ้นไปอีกแล้วครับเพื่อนๆ ได้น้ำฝน ความชื้นในอากาศ มีมากขึ้น ต้นไม้ใบหญ้า จะแตกยอดครับเพื่อนๆ จะเป็นสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ถ้ามีความชื้นในอากาศ ได้น้ำฝน ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยจะชอบมากเลยครับ ต้นไหนที่ไม่เคยแตกยอด ได้น้ำฝนขึ้นมาเนี่ย ยอดพุ่งเลยครับ ต้นนี้ก็ แตกยอดออกมาอีกแล้วครับ ใบเพิ่งจะเขียวเข้มไปไม่กี่วันนี้เองครับ ยอดเริ่มแตกอีกแล้วครับ <laughs> แตกแล้วแตกอีกแตกแล้วแตกอีก การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ให้กับโคนต้นทุเรียนอย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่อง เป็นการสะสมธาตุอาหาร ต้นทุเรียนจะนำมาใช้ได้อย่างต่อเนื่องครับเพื่อนๆ เพราะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยใส่มากเท่าไร ก็ไม่ผิดครับ ใส่กิโลสองกิโลต่อเดือนเนี่ยยิ่งดีครับเพื่อนๆ ต้นนี้ใบเขียวเข้มอีกแล้วครับ ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับว่า เมื่อทุเรียนแตกยอด เริ่มแตกนะครับ นับไปจนถึงใบที่แตกออกมาเขียวเข้ม แล้วเริ่มแตกยอดใหม่ จะใช้เวลาประมาณสามเดือนครับ อยู่ประมาณนี้ครับ สองเดือนเศษๆถึงสามเดือนครับเพื่อนๆ อย่างต้นนี้เนี่ยผมจับระยะเวลา การเติบโต จากยอดหนึ่ง แตกออกมา แล้วไปบรรจบกับการแตกยอดครั้งถัดไป สองเกือบสามเดือนครับเพื่อนๆ ใบเนี่ยเจริญเติบโตสวยงามมากเลยครับ เขียวเข้ม ใส่แต่เพียงปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็เติมปุ๋ยเคมีไปในบางครั้งแค่นั้นเองครับ นี่เป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับ ในการเลี้ยงดูทุเรียนเนี่ย ให้เพื่อนๆเน้นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำขึ้นเอง หรือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ซื้อมาก็ได้นะครับ ผมปลูก โดยรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ต่อจากนั้นทุกเดือนผมก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เดือนละประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล ทุกเดือนเลยครับ ใส่มาทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง จนขณะนี้ทุเรียนอายุได้หนึ่งปีกับห้าเดือนแล้วครับ ก็ยังคงใส่อยู่เหมือนเดิม และก็เพิ่มปริมาณด้วยครับ ต้นไหนที่โตๆแล้วก็ต้นละสองกิโลครับเพื่อนๆ ต้นไหนที่ ยังเล็กอยู่ก็หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลครึ่งบ้าง แล้วแต่ครับ ใส่เยอะไม่ผิดครับ ไม่เป็นพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อพืช กลับส่งผลดี ช่วยปรับ โครงสร้างของดิน ช่วยให้ดินร่วนซุย สะสมอาหาร ใต้โคนต้นทุเรียน ได้อย่างมากมายเลยครับ นี่เป็น เทคนิคในการ ทำให้ทุเรียนเจริญเติบโต ได้อย่างสวยงามของสวนสบายๆครับเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง เมื่อเข้าสู่เดือนที่สิบ ผมก็เริ่มใส่ปุ๋ยเคมีเติมลงไปด้วยนะครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต เติมไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม เอ็น พี เค เพิ่มเติมลงไปด้วยปุ๋ยเคมีครับ จะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีครับ อย่าลืมนะครับ ให้เน้นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพื่อนๆจะได้ทุเรียนที่เจริญเติบโตสวยงาม เหมือนกับทุเรียนของสวนสบายๆครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆ ทุเรียนเริ่มแตกยอดอีกรอบหนึ่งแล้วครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ